นี้ ฟอร์มฟอร์มดีมากเลยนะครับ การกรีดหน้าหนึ่งกรีดหน้ากว้างครับ ทำให้เรานับปีได้หนึ่งสองสามสี่ปีนี้ฝนจะแรงหน่อยฮะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด มีดที่สิบสิบเอ็ดนี่โอ้โหปีที่สิบสิบเอ็ดนี่นะยับเยินเลยนะครับ นะถึงถึงเปลือกไม้เลย นะก็ทำให้ เกิดความเสียหาย <laughs> ต่อหน้าหนึ่งนะฮะผ่านไปหน้าสองยังไม่ได้เริ่มนะฮะ ถ้า ถูกตัดถ้าตัวนี้สมานแผลแล้วก็โอเคครับก็ยังโอเคได้อยู่ แต่บางที่นี่นะไม่ออกปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรไปเลย อ่าอันนี้ก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงต้นนี้ออกนะครับยังไงก็ออก นะแต่ว่าแบ่งให้เป็นสองหน้านะครับ นะให้มันมี น้ำยางลงมาได้ นะน้ำยางจะไหลเวียนซ้ายนะครับท่อน้ำยาง อ่าเราก็จะ กรีดวนขวา อ่าอย่างนี้ครับผม อ่า แต่ถ้าเรากรีดสามหน้า เราก็ยังมีโอกาสเล่นได้ถึง อ่าสิบห้าปี แต่ถ้าเรากรีดสองหน้าเราจะเล่นได้ประมาณสิบปีก็หมดแล้ว นะรอจนกว่า นะปีที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามออกเหมือนกันฮะแต่ออกน้อย นะเราก็จะเสียโอกาสนะครับเพราะนั้นการกรีดหน้าแคบจะเป็นผลดี ผลดีกับ การ ที่ต้นยางจะอยู่กับเราได้นาน นะอยู่ที่การบำรุงด้วยฮะอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ใส่ปุ๋ยคอกลงไปฮะแล้วก็พ่นด้วยน้ำหมัก นะฆ่าเชื้อราชมพูนะครับ เอออันนี้ก็จะเห็นเนี่ยสังเกตดูไม่ค่อยออกแล้ว นะกรีดกรีด มีดหนึ่งก็ออกได้ประมาณนี้ฮะแต่นี่น่าจะกรีดได้ ปีนี้น่าจะสามสี่มีดแล้วมั้งฮะ กรีดได้สามสี่มีดก็หยุดไหลแล้วฮะน้ำยางไม่ไหลละ ไหลอยู่ฮะแต่ไหลน้อยๆนะครับ อ่ะวันนี้ก็พาชมสวน การกรีดยางพี่น้องก็ลองคิดดูนะครับว่าจะเอาแบบไหนดี จะเอาสามหน้าหรือสองหน้า อ่าอันนี้ก็ กรีดขวางไว้แล้วนะฮะน้ำยาง <laughs> ท่อน้ำยางลงมาไม่ได้ ลงข้างล่างไม่ได้นะฮะเนี่ยฮะบางที เราก็อาจจะรู้เท่าทันหรือไม่รู้เท่าทันเราก็ไม่รู้นะครับ นะพี่น้องก็ลองมา พิจารณาดู ตรงนี้